ดีครับ
แนะนำตัวกันหน่อย
แม็กนั่มสอสมัยครับ
แม็กนั่มมาเป็นไงวันนี้พิกัดเท่าไหร่แม็กนั่ม
129ครับ
เป็นไงเหยียบแต่ชั่งว่าเช้าเกินเท่าไหร่
เกินปอนด์กว่า
ผ่านฉลุยนะถือว่าปิดตาชั่งเลยเช้านี้
ครับผม ครับ
เจอกับสรรเพชรนี่ไม่เคยเจออยู่สมัยอยู่ศึกต้องเคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยนะเมื่อเช้าเห็นรูปร่างเนื้อตัวเขาไหม
ครับผม ครับผม
ใครยาวกว่า
เท่ากันครับ
ก็เท่ากันเราสูงเท่าไหร่แม็กนั่ม
169
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
63ครับ
ปีนี้อายุ
26ครับ
เรานี่ประเภทฝีมือนะ
มั่วครับ
มั่ว <laughs> คู่ต่อสู้ก็น่าจะคล้ายๆกันนะ
ครับผม
ล่าสุดเป็นไงผลงาน
ก็แพ้ครับ
ที่นี่เหรอ
ที่วันครับ
ที่วันใช่ไหมแล้วก่อนหน้านั้นอีกไฟเป็นไง
ก็ชนะครับ
ที่นี่เหรอ
ที่ ทูปะครับ
ถูกปะเต็มมีเอาละวันนี้ร่างกายซ้อมอยู่สอสมัยนี่ไม่มีปัญหานะ
ไม่มีครับ
ปึ๊ก
ครับผม
พร้อมเจอสรรเพชรวันนี้เขามีอะไรบ้างสรรเพชรที่เห็นนะ
พร้อมเจอครับ ก็มีฝีมือครับไปเรื่อยๆครับผม
ชิงไหวชิงพริบกันนะ อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
อุบลครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์ในวันนี้คู่เอกด้วย
ก็เหมือนเดิมครับพี่น้องชาวอุบลวันนี้เต็มที่ครับ มันแน่นอน
โอเคขอให้โชคดีครับผม
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกันหน่อย
ผมสรรเพชร ส.สละชีพครับ
วันนี้มาที่ราชดำเนินอีกครั้งนะ
ครับ
ศึกพลังใหม่วันนี้ ไฟแรกไว้เนี่ย
พลังใหม่ครับ ก็แต่ก่อนก็ต่อยอยู่ครับ
ต่ออยู่ใช่วันนี้พิกัดเท่าไหร่
129ครับ
วันนี้เจอกับแม็กนั่มมานะเคยชกมาก่อนไหมนะนี่
ครับผม ไม่เคยครับ
ไม่เคยนะสมัยอยู่ศึกนั้นก็ไม่เคยเจอกันนะ
ไม่เคยครับ
วันเราเช้ามาเกินเท่าไหร่
มาเกิน.6ครับ
ผ่านแล้วนะ
ครับ
ซ้อมอยู่สอจราชีพกี่วันได้ซ้อมมา
ซ้อมมาเดือนกว่าครับ
เดือนกว่าเราเป็นมวยไงฝีมือหรือว่ายังไง
ครับ ไม่ฝีมือเขาก็ได้
น่าจะคล้ายๆกันนะเขาก็ฝีมือ เราน่าจะเดินหรือเขาจะเดินวันนี้
ก็ ดู
ดูจังหวะเอาเราสูงเท่าไหร่สูงความสูง
เกมครับ 170พอดี
น้ำหนักปล่อยๆครับ
63ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้23ปีครับ
ล่าสุดชกไว้ที่
ช่อง7ครับ
วันนั้นนานยัง
ประมาณ 4-5 เดือน
4-5 เดือนที่แล้วแล้วเราหายไปไหนมา
ก็อยู่
ทำร่างกาย
<laughs> ทำร่างกายอยู่
วันนั้นที่ชก4-5 เดือนแล้วเราชกร้อยเท่าไหร่
128ครับ
ก็เวทนี่ก็จะคุมน้ำหนักได้ดีนะ
ครับ
ก็เป็นไงผลงานล่าสุดชนะหรือแพ้
แพ้ครับที่ช่อง7
แพ้นะสอราชีพไปไม่ค่อยช่วงหลังนี้ไม่ดีเลยอ้าวเราเป็นลูกหลานจากจังหวัด
หนองคายครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยคู่เอกด้วยวันนี้
ฝากพี่น้องชาวหนองคายแล้วก็ พี่น้องชาวลพบุรีช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สู้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอให้โชคดีครับผม